ส่วนทางด้านคุณศึกเจนรงค์ครับตอนนี้ก็รีบพาน้องสาวมาขึ้นเฝ้าพบกับพระเอกจอมเป็นลูกท่าเรือนะครับ รับบทเป็นเจนรงค์เปลี่ยนกับพระเอกนงเล็กนะครับ
โอ้โห เจนรงค์ ฉันไม่เคยเข้าในเมืองสักทีเนี่ย
อืมสุธามาศ พี่ไม่เคยเข้าก็ต้องเข้าเองมากับพี่นะไม่ต้องกลัวเนาะเดี๋ยวขึ้นเฝ้าองค์หญิงเห็นมันนะตามพี่มา ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระมเหสี บัดนี้กระหม่อมฉันเจนรงค์เดินทางมาขึ้นเฝ้าดังพระประสงค์แล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วไหนล่ะน้องสาวของท่าน
ทางด้านขวามือกระหม่อมฉัน สุธามาศ
ถวายบังคมเพคะ สุธามาศ แม่สวยจังเลยเนาะขุนศึกเจนรงค์
โอ้โห นี่ กระหม่อมฉัน อยากจะให้น้องสาวเขาได้ดีได้ดี อยู่ที่ พระมเหสีว่าจะเมตตาน้องสาวกระหม่อมฉันหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เอาล่ะมองตาก็รู้ใจแล้วท่านน่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง ว่าแต่ ไปไปตามลูกเราไปถึงไหนแล้วทำไมป่านี้ยังไม่กลับมาสักที
กระหม่อมฉันคิดว่า
โหพัด
พระองค์ท่านโคมพัฒน์ ก็คงเสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ ขอเวลาสักครู่
โอ้พัด ลูกจะรู้บ้างไหมเนี่ย
ถวายบังคมพระยาค่ะบัดเดี๋ยวนี้ก็หม่อมฉันมหาเล็กสีดิเลกเดินทางกลับมาแล้วขอโคมพัดพระยาค่ะ
เออ เสด็จแม่
เปลี่ยนชื่อละ มีหลาย
ถวายบังคมแม่ค่ะ เสด็จแม่ เสด็จแม่เป็นอะไรพี่ค่ะ
โหพัด
ลูกกลับมา แทนที่ทุกคนจะดีใจ แต่เสด็จแม่กลับร้องไห้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะ
มันเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะลูก เสด็จพ่อของเจ้า เขาได้สิ้นสวรรคตไปแล้วนะลูก
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
โอ้ กลับมาก็มีเรื่องร้ายเลยเจ้าตาย เหรอ
ทำไมเสด็จแม่ มันเพราะเรื่องอะไร เสด็จพ่อ ที่สวรรคต ใครเป็นคนทำเสด็จพ่อบอกบอกฉันมา
ไอ้กษัตริย์ชัยยะสุรมหาราช
ชัยยะ
มันเป็นคนยกกองทัพ มายังแผ่นดินทานตะวันของเรา
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อของเจ้า เขาทำการออกทำศึกไปแต่เพียงผู้เดียว มีดเล่มเข็มอันก็ไม่นำติดตัวไป แถมยังใช้คนร้าย เอาธรรมะ เข้าตัดศึก
เสด็จแม่
แต่แม่เองไม่เชื่อ
ครับ ขอบคุณแม่ย่าครับ
ว่าธรรมะนั้นจะชนะอาธรรม ผลสุดท้าย ไอ้กษัตริย์ชัยสุรมหาราช
ขอบคุณครับ
มันฆ่าเสด็จพ่อได้อย่างเลือดเย็น
เสด็จแม่
ทั้งที่เสด็จพ่อของเจ้าไม่มีอาวุธติดตัวไปเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เป็นความโชคดีของเรา และท่านขุนศึกเจนรงค์ ผู้ได้ร่วมทำศึกตนได้รับชัยชนะกลับมา แต่เราต้องกลับต้องสูญเสียเสด็จพ่อของเจ้าไป แต่ในทุกๆปี
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ไอ้กษัตริย์แผ่นดินสารวิน
คุณป้านะ
มันจะต้องส่งสวยเครื่องราชบรรณาการมายังแผ่นดินทานตะวันเป็นประจำทุกปี
ขอบคุณครับ
โอ้โหมัดลูกแม่ จงกลับมาซะทีนะลูก
เสด็จแม่
แม่ดีใจเป็นที่สุด มันถึงเวลาแล้วนะลูก ถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องเป็นผู้นำของแผ่นดิน แผ่นดินทานตะวัน จะต้องไม่ไร้ซึ่งกษัตริย์ เพราะฉะนั้นเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อของเจ้าก่อนจะสิ้นสวรรคตไป นี่คือพระแสงอาชญาสิทธิ์ มันถึงเวลาแล้วลูก รับพระแสงอาชญาสิทธิ์ไป เพราะต่อจากนี้ไป เจ้าจะได้เป็นกษัตริย์คนใหม่ สืบต่อไปแผ่นดินทานตะวัน
ขอบพระไทยเสด็จแม่มากพี่ครับ
มายังก็เป็นเจ้าเลย
โอพระพัฒน์จงเจริญ เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ
ใช่ใช่
ชมการไล่ลำจากฉบับนาฏศิลป์ลพบุรี
ครับ
เห็นอย่างนี้เขาเรียนนาฏศิลป์ลพบุรีมาสามปีครับผม
อ๋อทำไมเรียนแค่สามปีอะฮะ
ตามจริงเนี่ยจบหลักสูตรเลยคือสี่ปีแต่น้องบิ๊กต้องออกก่อน
ทำไมต้องออกก่อน
ทำครูท้อง แต่ผมสืบมาแล้วว่าไม่ใช่
กูนี่เป็นกระเทยอะนะ
เคยป้าเอาท้อง
แล้วสืบอะไรมา
สืบมาแล้วว่าไม่ใช่น้องบิ๊ก
อ๋อเป็นใคร
แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นพระเอกที่รักลูกรักเมีย
อ๋อดีเลย
เมื่อคืนเขาสดสดร้อนๆป้อนนมลูก
ทำไมฮะ จ้า
และก็มาป้อนยาเมีย
ยานะไอยาปวดท้อง
ยานอนหลับ เพื่อจะไม่ให้เมียพะวงไง
อ๋อจะได้ไม่ต้องตื่นมาดูลูกบ่อยๆ
พอแค่นี้เดี๋ยวกูเดือดร้อน
ไม่ได้ด่าด่าใครมากไม่ได้เพราะว่าได้รับสินจ้
เก้าแล้ว เป็นเจ้าแล้ว ท่านจะสง่างามเหลือเกิน
โอ้โห
จงเจริญโอ้พระจงเจริญโอ้พระจงเจริญ หันมามองคน
ขอพระองค์ท่านทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไป
หมอฉัน
นางมือเป็นหลักสิ่ง
จะขอปกครองทานตะวัน โดยทศพิธราชธรรม และฐานะที่เสด็จแม่ เป็นพระแม่ในเมืองทานตะวันนั้น ก็หม่อมที่จะขอแต่งตั้งเสด็จแม่ เหมันเทวี เป็นถึงผู้สำเร็จราชการ
ขอบใจลูกมากนะ
เสด็จแม่
อย่าแม่
สามารถตักเตือน ให้คำปรึกษากับหม่อมฉันได้ทุกๆเรื่อง เสด็จแม่พี่ค่ะ กระหม่อมเสียใจเรื่องเสด็จพ่อกระหม่อมไม่รู้
โมพัน
จะทำยังไงต่อไปแล้ว
ไม่ได้นะลูกเจ้าต้องเข้มแข็งเข้าไว้โกมาพัน แม่ก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าลูก เข้มแข็งไว้นะลูกนะ แต่จงจำเอาไว้ การที่เป็นกษัตริย์สมบูรณ์แบบ มันจะต้องมีครบทุกอย่าง คุณศึกเจนรงค์
เจ้าค่ะ
การที่จะเป็นกษัตริย์ครบสมบูรณ์แบบนั้น มันจะต้องมีแก้วกี่ประการกัน
การเป็นกษัตริย์สมบูรณ์แบบนั้นต้องมีแก้วถึงสี่ประการ อันดับแรกคือบัลลังก์แก้วสิ่งที่สองคือช้างแก้วสิ่งที่สามคือม้าแก้วและสิ่งสุดท้ายคือนางแก้วพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
นางแก้ว
มีห้าประการ
อะไรอ่ะ
ทำไมถึงมีห้า
มึงลืมแก้วสุดท้ายไปไง
แกสุดท้ายนี่
ลืมอะไร
ช้างแก้วม้าแก้วบัลลังก์แก้วเมียแก้ว
เออ
กระหม่อมท่านขอเสนอดวงแก้วอีกคนพะยะค่ะ
ได้ได้ นั่นชื่อคนนั่นชื่อคน
เอามึงไม่มีเขามึงจะเล่นกันได้ไหมเนี่ยเรื่องเขาไปไงเนี่ย
ก็ไม่เกี่ยวกันเขาคนบอกเรื่อง
ให้เขามานั่งหน้าสวยอยู่ได้
เห็นไหมลูก
แหมปากหวาน
ลูกก็มีเกือบครบแล้ว เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือนางแก้ว
เสด็จแม่
ลูกถึงจะครบสมบูรณ์แบบนะลูกนะ
พูดถึงนางแก้วกระหม่อมฉันเนี่ยตอนนี้ก็มีหญิงในดวงใจของกระหม่อมฉันแล้วด้วย เสด็จแม่เหมือนจะรู้กระหม่อมฉันเนี่ยอยากจะแต่งงาน
โอ๊ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแม่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ เสด็จแม่เตรียมไว้แล้ว
ใช่
ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมฉันจะให้ทหารไปรับนางเข้ามาในเมืองหลวง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เพราะแม่น่ะรับเข้ามาแล้ว
เฮ้ยไปรับมาแล้วด้วย
ใช่
ไปรับมาตอนไหนฮะ
เมียมึงด้วย
เสด็จแม่รู้ใจกระหม่อมฉันเหลือเกิน
และตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่แล้วด้วย
อยู่ที่นี่แล้วด้วย
ใช่
อยู่ทางไหนไม่คะเสด็จแม่
ถ้างั้นแม่จะขอแนะนำตัวก็แล้วกันเมียของเจ้าคนใหม่นั่นก็คือ
เธอได้ยังไง
สุธามาสเป็นน้องสาวของขุนศึกเจนรงค์ พระมเหสีของเจ้า
จุฑามาศ จุฑามาศ วดี
และความรักแต่
แล้วทำยังไงต่อไป
มันเตรียมคนอื่นไว้ให้แล้ว
เสด็จแม่
สวยไหมลูก
ดารีของกระหม่อมใช้โขมพัด นั่นคือจุฑามาศหญิงผู้นี้ ซึ่งเป็นน้องสาวของเจนรงค์หรือพี่ค่ะ
ใช่ลูก
แต่ขอเดชะ กระหม่อมฉันยังไม่พร้อมตอนนี้
ทำไมลูก
ถ้าหากกระหม่อมฉันแต่งงาน มีความสุขกับเพียงผู้เดียว ทั้งที่เสด็จพ่อเพิ่งมาสิ้นสวรรคตลงไป กระหม่อมฉันคงทำไม่ได้ สิ่งแรกที่กระหม่อมฉันอยากจะทำตอนนี้ กระหม่อมฉันอยากเดินทางเข้าสู่สารวินเพื่อไปรับเครื่องราชบรรณาการด้วยตัวเองพี่ค่ะ
ไม่ได้
เสด็จแม่
ทำไมไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่หากว่าจะไปรับเครื่องราชบรรณาการ เดี๋ยวแม่จะให้ขุนศึกเจนรงค์เดินทางไปรับเครื่องราชบรรณาการแทนเอง
ช้าก่อนพี่ค่ะ
ทำไมลูก เกิดอะไรขึ้น
กระหม่อมฉันคิดว่ากระหม่อมฉันไปแค่สามคนแค่นี้ก็พอแล้ว
พะยะค่ะ
คุณศึกเจนรงค์ ไม่ต้องไปก็ได้เสด็จแม่
ฝ่าบาท หน้าที่นี้ให้เป็นหน้าที่เกล้าของฉันเกล้าหม่อมฉันจะเดินทางไปรับเครื่องราชบรรณาการด้วยตัวเกล้าของฉันเองพระเจ้าค่ะขอทรงวางพระทัย
ขุนศึก ท่านไม่รู้หรือไง ว่าการไปรับเครื่องราชบรรณาการต่างเมืองนั้น ต้องเป็นผู้ที่สำคัญ ในแผ่นดินนั้นถึงจะไปได้ ท่านสำคัญตัวมากขนาดไหน ถึงจะไปรับเครื่องบรรณาการ ไม่ต้องออกความคิดเห็นไม่ต้องเสือก
อยากจะเป็นขุนเสือก
ผมว่าพัด
เสด็จแม่
นะ
ต้องบอกพี่ว่าไม่เหมาะการครั้งนี้ของฉันจะขอไป ด้วยตัวเองพี่ค่ะ
แต่แม่ว่ามันเหมาะให้ขุนศึกเจนรงค์ติดตามไปด้วยนะลูก
กระหม่อมจะไปเอง
แต่แม่ไม่ให้ไป
กระหม่อมฉันเป็นเจ้า
แต่ฉันเป็นแม่
และเราเป็นใครเนี่ยอ๋อเราเป็นขี้ข้าส่วนมึงเป็นรองขี้ข้า ไอ้เจ้าเริ่มทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่ แม่จะให้ขุนศึกเจนรงค์ และติดตามลูกไปด้วย
เสด็จแม่
ลูกรู้ไหม ว่าเขาลือกันหนาหู แผ่นดินสารวิน เป็นแผ่นดินที่ผู้หญิงสวยผ้าไหมงามน้ำตาลหวานแม่กลัวลูกของพระพัดของแม่จะตกกลายเป็นมด ตกอยู่ในโถน้ำตาลจะกลัวตายแล้วลูก
เสด็จแม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็คงจะขัดไม่ได้ ก็ได้พี่ค่ะ ก็หมอฉันสัญญา แต่ถ้าเพื่อนอาจารย์สำเร็จแล้วจะได้เดินทางกลับมาทันที อย่าได้ห่วงเลยพี่ค่ะ
เจ้าต้องจำไว้นะลูกนะ แม่จะให้ขุนศึกเจนรงค์ติดตามไป ขุนศึกเจนรงค์
พระเจ้าค่ะ
ข้าจะให้เจ้าอยู่ในความดูแลของท่าน ดูแลลูกเราด้วย
น้องรับทราบ
ตักเตือนได้สั่งสอนได้ จำไว้นะโขมพัด การไปรับเครื่องราชบรรณาการในวันนี้ ไปสี่ ก็ต้องกลับมาสี่ ถ้ามีไอ้อีติกล้าตามหลังมา อย่าให้อีแผ่นดินไอ้อีแผ่นดินสารวิน มันเหยียบย่าเข้ามาแผ่นดินทานตะวัน แม้แต่เศษเสี้ยวก็ลีดิน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ลูกกับแม่ คงจะได้เห็นดีกัน
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
มีแต่เรื่อง เออ
ว่าเสด็จ
ว่าที่พระมเหสีเป็นใบ้นะ ไม่พูดอะไรเลย
ท่านขุนศึกเกณฑ์รงค์ แม่ ยิ้มหน้าบานเชียวนะ พอน้องสาวเนี่ยจะได้เป็นราชินีแห่งทานตะวัน วันนี้เป็นวันของท่าน เราคงจะขาดเสด็จแม่ไม่ได้ ไปนะไปได้ แต่จำเอาไว้นะ ไป เราจะทำอะไรไม่ต้องยุ่ง แล้วที่สำคัญไม่ต้องเสือก
เพื่อน
อามาตย์รอด้วย
เพื่อนอย่าลืมฉันนะเพื่อน